สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนกล้องครับรายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้พัฒนาทักษะและก็เรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับโดยความมุ่งหวังนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้ไปพัฒนาทักษะในเรื่องของการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะใช้ในงานอดิเรกนะครับหรือว่าอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
เรื่องราวตำนานการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในแต่ละเรื่อง แม้เวลาผ่านมานานแสนนานเพียงใด ความประทับใจนั้นก็ไม่เคยลืมเลือน เรียกได้ว่าฝังหัวกันเลยทีเดียว เรื่องที่จะได้ติดตามต่อไปนี้ก็เหมือนกัน ชายคนหนึ่งกับกล้องรูเข็ม ก่อนต่อยอดมาเป็นกล้องถ่ายรูปในวันนี้ มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์รอคุณอยู่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงการถ่ายภาพแบบ alternative หรือการถ่ายภาพทางเลือกนั่นเองครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับซึ่งท่านนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่างภาพเรียกว่าเป็นช่างภาพที่เกิดในตระกูลช่างภาพจริงๆนะครับและที่สำคัญครับเป็นช่างภาพอิสระไม่พอนะครับท่านยังเป็นถึงอาจารย์นะครับเป็นหัวหน้าสาขาศิลปะภาพถ่ายคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับขอต้อนรับนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์เอี่ยมพิชัยฤทธิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับ
ครับผม
นะครับอาจารย์สุรพงษ์เองเนี่ยนะครับก็ได้ทำเรียกว่าเกิดในตระกูลช่างภาพด้วย
อ่าใช่
นะครับเหมือนเหมือนแขกรับเชิญของผมท่านหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คุณสยามอาจารย์สยาม
ฮะฮะถ้าเป็นน้าผมครับถ้าเป็นน้าครับผม
อ๋อเป็นคุณน้านะครับอ๋อครับผมก็ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ในรายการไปแล้วนะครับ
ฮะ อืม
วันนี้ครับ ที่อาจารย์สุรพงษ์เนี่ยจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของภาพทางเลือกหรือภาพ alternative นะครับ
ครับ
มันคืออะไรครับคุณผู้ชมบอกเอ๊ะมีภาพทางเลือกด้วยเหรอ นะครับงงง
ครับคือ alternative photo เนี่ยนะครับมันเป็น วิธีการหนึ่งเป็นเทคนิคอันหนึ่งในเรื่องของการนำเสนอภาพถ่ายนะครับ
ครับ
โดยปกติแล้วเวลาเราเรียนเรื่องการการถ่ายภาพเราต้องใช้กล้องต้องใช้ฟิล์มต้องมีไอ้โน่นมีไอ้นี่มี accessory เยอะ
ครับ ครับผม
มากมายแต่ว่า alternative แล้วเนี่ยเราบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ เราใช้วัสดุหรือสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเรา
ครับ
ก็สามารถเอามาถ่ายภาพได้
เดี๋ยวนะอาจารย์
สามารถสร้างภาพได้อืม
คือ ช่างภาพเนี่ยเขาต้องมีกล้องมีฟิล์มนะอาจารย์บอกว่าไม่ไม่มีกล้องมีฟิล์มมาถ่ายภาพได้เหรอครับ
ถูกต้องครับ อืม ฮะก็คือเราอาศัยในเรื่องของหลักการมันนะครับเอาหลักการมาใช้เช่นหลักการของรูรับแสงหลักการของ shutter speed หลักการของ
ครับ อืม ครับ
ไอ โอ ฟิล์ม หลักการของการบันทึกภาพลงบนฟิล์มนะเอาหลักการตัวนั้นมาใช้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
เพียงแต่ว่าตัว body กล้องตัวอะไรเนี่ยเราเราสร้างกันเองเราทำเองครับ
ครับ อย่างนี้อาจารย์จะหมายความว่ามันเหมือนกับตัวเราจะย้อนกลับไปเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า
อือฮึ ถูกต้องครับ
ที่เขาสร้างภาพในแบบสมัยก่อน
ครับถูกต้องครับ
อันนี้คือเป็นการสร้างภาพทางเลือกของเรา
ใช่ฮะ
อ๋อ
แล้วก็มันเป็นอันหนึ่งก็คือเราย้อนกลับมาในแง่ของที่ว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นลักษณะของการผสมผสานกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับศิลปะ
ครับ
คือคุณต้องรู้วิทยาศาสตร์แล้วเอางานวิทยาศาสตร์เนี่ยมาสร้างสรรค์ในงานศิลปะ
อืม ครับ
ก็คือต้องรู้ทั้งสองส่วน
อืม
นะรู้ทั้งสองส่วนเพราะฉะนั้น
อย่างครับ
พวก alternative ก็คือจะเอาความงามทางศิลปะ
ครับ
มาบวกกับศิลป์กับวิทยาศาสตร์
ครับ
นี้เมื่อเอาวิทยาศาสตร์มาใช้เนี่ยก็ต้องเอาวิทยาศาสตร์ที่เริ่มต้นของการเกิดภาพขึ้นมาใช้เริ่มต้นจากการเกิดกล้องในโลกนี้
อืม
นะ
ซึ่งนั่นก็คือหลักๆแน่นอนในเรื่องของการเกิดคือเป็นแสงถูกไหมครับเรื่องแสงเนี่ยที่ทำให้เกิดภาพ
อือฮึใช่ครับเรื่องแสง ถูกต้องครับ
ก็คือเรียกว่าเราต้องรู้หลักการในการถ่ายภาพของเราทั้งหมด
อือฮึ ถูกต้องครับ
กับกล้องไม่ว่าจะเรื่องแสงที่อาจารย์บอกแต่ว่าทีนี้มันไม่มีพวก
ครับ ครับ
shutter speed มีไหมครับอันนี้มี
ครับ shutter speed ไม่มีฮะ
พวกอะไรความไวแสง
อ่าฮะความไวแสงยังยังต้องใช้ยังใช้อยู่ฮะครับ
ยังต้องใช้อยู่ใช่ไหมครับคือบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
นะครับสำหรับการถ่ายภาพในลักษณะนี้ถูกไหมครับนี่ผมมาถามถึงผลงานบ้างที่ได้จากการถ่ายภาพในลักษณะ
ครับ ครับผม อือฮึ
ภาพทางเลือกแบบนี้ครับ
อือฮึ
มันแตกต่างจากผลงานที่เราถ่ายภาพจากกล้องดิจิตอลหรือกล้องฟิล์มทั่วไปยังไงครับ
โอเคครับภาพที่เกิดขึ้นจากวิธีการนี้เนี่ยนะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจากแสงโดยตรง
ครับ
ไม่ผ่านเลนส์เพราะงั้นมันก็จะไม่มีการหักเหไม่มีการปรุงแต่งของเลนส์
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะงั้นความบิดเบือนของภาพเองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแสงแท้ๆ
ครับ
นะฮะงั้นภาพที่ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ให้เดินท่านอารมณ์
ครับ
ความคมชัดคมกริบเหมือนกับผ่านเลนส์เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
นะเพราะงั้นมันก็จะให้ทางด้านของความงามด้านอารมณ์
ครับ
นะ เจ้ากล้องประเภทนี้เราเรียกว่ากล้องรูเข็ม
ครับ
นะเราใช้กล้องรูเข็มเนี่ยเป็นตัวบันทึกภาพขึ้นมา
ก็คืออย่างตัวอย่างกล้องที่อาจารย์
นะครับ ก็ยังตัวอย่างใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกนะครับว่าโหเอาวัสดุอะไรก็ได้มาทำใช่ไหมอันนี้ผมเห็นเป็นกล่องขนมเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งดูนึกว่าอาจารย์ขนมมาฝากผม
ถูกต้องครับ ฮะ
<laughs> จริงๆแล้วเป็นกล้องรูเข็มที่อาจารย์ทำขึ้นมา
นะฮะเป็นกล้องครับเป็นกล่องคุกกี้นะเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นกล้องถ่ายภาพได้เป็นกล้องรูเข็ม
ครับ
หลักการก็คือเราต้อง save แสง
ครับ
จะทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้แสงเข้ามาเพียงทางเดียว
อืม
แล้วก็มีขนาดที่เล็กที่สุดเพื่อให้ได้ภาพคมชัดที่สุด
ครับอย่างนี้มันแล้วมันมีหลักการอะไรไหมครับ
ครับ ครับก็หลักการมันก็คือว่าเราจะต้องรู้ในเรื่องของความหนาของกล่อง
ครับ
กล่องความหนาของกล่องก็คือทางยาว focal length ของเลนส์
ครับ
ทางยางยาวโฟกัสของเลนส์นั่นแหละนะครับแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าไอ้ทางยาวโฟกัสของเลนส์ตัวนี้เนี่ยเราไปใช้กับฟิล์ม format ไหน
ครับ
นะฮะแล้วก็ รูรับแสงของเราเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าไหร่นะอันนี้เราต้องคำนวณนิดหนึ่ง
อืม ครับ
นะหลักการมันคือว่าถ้ารูรับแสงเนี่ยเกิดขึ้นจากทางยาว focal length
ครับ
หารด้วยขนาดของรูที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเราก็จะรู้ค่าของรูรับแสง
อืม
นะฮะเมื่อเราได้ค่าของรูรับแสงปุ๊บเนี่ยเราเอาค่าของรูรับแสงตัวนี้มาคำนวณการฉายแสงลงบนฟิล์มของเรา
ครับ
นะครับซึ่งการฉายแสงลงบนฟิล์มของเราเนี่ยก็คือชัตเตอร์นั่นเองก็คือ timing
อืม ครับ
ชัตเตอร์เป็นตัวกำหนดระยะเวลาในการบันทึกแสงลงบนฟิล์ม
ครับผม
นะครับนั่นคือ timing นั่นเอง
โอ้โห
นะงั้นเราก็ต้องคำนวณตรงนี้ไว้พอเราคำนวณตัวนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะทำให้เราย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของกล้องถ่ายภาพ
ครับ
นะครับคนที่ทำในเรื่องของกล้องรูเข็มได้เนี่ยจะเข้าใจหลักการอันนี้มากสุดก็คือในเรื่องการ control ทำอย่างไรจะให้ได้ภาพที่พอดีที่สุดลงบนฟิล์มของเรา
ครับ
นะ
อันนี้ก็ต้องต้องผ่านการคำนวณออกมาด้วย
ผ่านการคำนวณครับ
ถ้าคำนวณไม่เก่งได้ไหมอาจารย์
ได้ครับเพราะง่ายๆครับบวกลบคูณหารปกติ
อ๋อบวกลบคูณหารธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คืออยู่ที่วัสดุของเราที่เรา
อยู่ที่วัสดุของเรานะฮะใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละลักษณะของกล้องที่เราทำขึ้นมามันได้ภาพต่างกันถูกไหม
ได้ต่างกันครับอยู่ที่อยู่ที่ความหนาของมันถ้าเกิดว่าความความหนาของกล่องเนี่ยถ้าเกิดมันมันประมาณสักหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วเราใช้ฟิล์มขนาดใหญ่มันก็จะกลายเป็น
อือฮึ
wide angle อ่ามุมภาพได้บมุมกว้างถ้าเกิดความหนาของเรามีมีมากปุ๊บนะครับก็คือทางยาว
อืม ครับ
focal length มันก็ยาวมันก็ได้เป็น
ครับ
telephoto มันก็ image ก็จะมีขนาดใหญ่
อ๋อจริงๆก็คือหลักการของคล้ายๆกับเลนส์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
หลักการเดียวกัน ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อาจารย์พอจะมีตัวอย่างภาพไหมครับที่ให้เห็นลักษณะของการถ่ายภาพแบบภาพทางเลือกแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างอันนี้เป็นภาพที่ นะฮะที่ทำถ่ายขึ้นมาจากกล้องนะฮะจากกล้องกล้องไม้นะครับที่ทำขึ้นมาอันนี้อันนี้เป็นกล้องรูเข็มนะ
ครับ ครับ
ที่วัด พระธาตุลำปางหลวงนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ
อืม
ต้นฉบับเองเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาด หกคูณสิบสอง
ครับ
นะแต่ว่าอันนี้ผมสแกนแล้วก็ลองปริ้นใหญ่ให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าภาพเองเนี่ยไม่ถึงกับคมกริบแต่ว่าได้อารมณ์
ครับ อืม ครับ
นะได้อารมณ์ได้ดูมัน soft ๆดูมันนุ่มๆ
ครับผม
ดูเหมือนเราใส่ filter soft เข้าไปแต่จริงๆจริงๆแล้วนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์โดยตรง
เกิดจากกล้องเองโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
นะ เกิดจากกล้องโดยตรงครับ นะฮะ
คือเขาทำให้มันเป็นแบบนี้เองเลยใช่ไหมอาจารย์
ฮะนี่คือเกิดจากธรรมชาติของของกล้องเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นฟิล์มฟิล์มฟิล์มสีก็จะเป็นแบบนี้
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ได้สีสันที่ที่เป็นธรรมชาติของมัน
เราเห็นภาพก่อนที่เราจะถ่ายไหมครับ
ไม่เลยครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าภาพจะออกมาเป็นแบบนี้
อันที่หนึ่งก็คือเราจะต้องดูจากองศาในการรับภาพนะครับว่าหลักการมันก็คือกล่องของเราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกล้องเพราะงั้นความความความหนาของกล่องก็คือทางยาว
ครับ
focal length ของเลนส์
อือฮึ
งั้นองศาในการรับภาพคือมุมต่างๆของกล่องของเรา
ครับ
นะถ้ากล่องของเราสั้นปุ๊บมุมมันก็จะกว้างแล้วก็มองไปที่มุมโดยเราเล็งตรง center
ครับ
ลงตรง center แล้วก็มุมมองไปที่มุมสองซ้ายขวาแล้วก็จะรู้ว่าโอเคภาพนี้จะกินไปประมาณไหน
อืม
นะฮะเลยกะเอาคร่าวๆนะครับเพราะงั้น
กะเอาคร่าว
พวกนี้เวลาเราใช้กล้องพวกนี้เนี่ยภาพมันจะอยู่ในจินตนาการเรา
ๆอ๋อคือ
เราจะคาดเอาว่าเออต้องอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้นะพอดี
คือเหมือนเราต้องเห็นภาพก่อน
ใช่ใช่ฮะฮะ
ใช่ไหมครับเพราะผมดูจากอุปกรณ์ของอาจารย์ในกล้องตัวนี้ครับผมพยายามหาชัตเตอร์อยู่ครับตรงไหน
ครับ
อาจารย์
อย่างตัวนี้ <laughs> อย่างตัวนี้เองชัตเตอร์อยู่ข้างหน้านี่ครับเนี่ยอันนี้เป็นรูเข็ม
อ๋อครับผม ครับ
อ่านี่เป็นรูเข็มนะครับแล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยดีไซน์ขึ้นมาเพื่อจะใส่กับฟิล์มหนึ่งสองศูนย์เป็นฟิล์มม้วนเป็น roll film เพราะปกติแล้วเวลาเราถ่ายภาพ
ครับ
พวกทางเลือกนี่เราจะใส่ทีละใบนะครับอันนี้เราก็จะเปิด
ครับผม
นะ body แล้วก็เปิดขึ้นมาได้
อ๋อตัวกล่องนี้อาจารย์ดีไซน์ออกมาเองเลย
นะจะเป็นสองชิ้นอย่างนี้ ดีไซน์เองครับ
ทำเองเลยนะ
กล่องนี้ดีไซน์เองวัดขนาดแล้วก็คำนวณนิดนึงนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ตัวนี้เราก็จะใส่ฟิล์มเข้าไปได้
ครับ
นี่ฮะ นะฮะแล้วก็ใส่ฟิล์มเข้าไปว่าทุกอย่างนี้ดีไซน์ขึ้นมาเองหมดนะครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ใส่เข้าไปพอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะปิดล็อกนี่ก็คือมันจะ save แสงนะมันกล้องตัวนี้จะเป็นกล่องสองชั้น
ครับ ครับ
นะสองชั้น save แสงแล้วด้านหลังนี่เราก็จะไว้สำหรับเปิดดูฟิล์ม
อ่า
ดูม้วนเวลาเราเราหมุนหมุนฟิล์มปุ๊บฟิล์มมันจะเลื่อน
พอเลื่อนขึ้นปุ๊บ
เลื่อนปุ๊บมันก็จะเห็นตัวเลข
ครับ
ว่าเป็นฟิล์มเอ่อเป็นเฟรมที่เท่าไหร่เฟรมที่หนึ่ง สองสามสี่
ครับ
ห้านะฮะจะอยู่ช่องนี้
ทีนี้พร้อมแล้วเราจะถ่ายภาพเราเห็นภาพแล้วครับ
ครับ ครับ
เริ่ม
พอเรา
ยังไงครับ
พอเราเห็นภาพปุ๊บนะครับเราก็จะ อ่าอย่างกล้องตัวนี้เนี่ยก็คำนวณเอาไว้นะครับว่าคำนวณเอาไว้ว่าความหนาของมันเนี่ยประมาณสักสี่สิบห้าเซนนะครับสี่สิบห้าเซนรูรับแสงนี่ก็คืออยู่ที่
ครับ
สองร้อย นะครับอยู่ที่ เอฟ สองร้อยซึ่งกล้องปกติไม่มีถึง
ครับ ครับ
กล้องถ่ายรูปทั่วๆไปมีอย่างดีก็สามสิบสองก็เล็กสุดแล้วนี่สองร้อย
ครับ ครับ
เอฟ สองร้อย แล้วเอา เอฟ สองร้อย ตัวนี้กับแล้วก็มาคำนวณว่าเราวัดแสงจากกล้องธรรมดาก่อนว่าได้เท่าไหร่ นะครับแล้วเราก็อาจจะเอา f stop ของมันเนี่ยไปคำนวณหาเวลาถ่ายแสงขึ้นมานะ
อืมครับผม
พอเราได้เสร็จปุ๊บเราสมมติว่าเราจะถ่ายภาพนี้เราก็จะเล็งเล็งตรง center นี้นะครับแล้วก็เล็งซ้ายขวา
โอ้โห
อย่างนี้นะฮะเราก็จะรู้ว่าโอเคภาพเป็นยังไงอย่างนี้นะครับก็จะเล็งขึ้นมาอย่างนี้
ครับ แหม มีเทคนิคนะครับ
อ่ามีเทคนิคครับแล้วจุดท้ายเนี่ย
และทีนี้จะลั่นชัตเตอร์เหรอครับ
เมื่อลั่นชัตเตอร์เนี่ยเราจะส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ใช้ตั้งขาตั้งกล้อง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วพอเราตั้งขาตั้งกล้องเสร็จแล้วเราก็เปิดชัตเตอร์นี้ปั๊บปั๊บแล้วก็จับเวลา
ครับ
ดูนาฬิกาว่าที่เราคำนวณได้เนี่ยกี่วิอาจจะสามวิห้าวินะครับขึ้นอยู่กับสภาพแสง
ครับ
นะครับพอครบเวลาปุ๊บเราก็ปิด
แค่นี้เอง
แค่นี้เองแล้วเราก็หมุนฟิล์ม
ได้ภาพแล้วหนึ่งภาพ
ได้ภาพแล้วครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงครามโพวิไลมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนแล้วกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
ได้ภาพแล้วครับ
อยากรู้เรื่อง ไอ เอส และ โอ เอส นะคะอาจารย์ ว่าแตกต่างกันยังไง และใช้แบบไหนดีคะ
ปัญหาของคนใช้กล้องดิจิตอลส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะยุคใหม่ เขาก็บอกว่ามีระบบกันสั่นครับ คือหมายความว่าเวลาเราจับกล้อง เวลาเราจะถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆ เช่น ชิงช้าสวรรค์ รถแข่ง หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าหากว่าเราถือกล้องไม่นิ่งก็จะเกิดการสั่นไหวนะครับ นี้ระบบ ไอ เอส ระบบ ไอ เอส นี่เป็นระบบที่เป็นเขาเรียกว่า ป้องกันการสั่นไหวได้ระดับหนึ่งนะครับ คำถามที่ถามมาถามว่า ไอ เอส กับ โอ เอส เนี่ย มันเป็นยังไง ไอ เอส กับ โอ เอส เหมือนกันครับคือป้องกันการสั่นไหวนะครับแต่ต่างยี่ห้อกันเท่านั้นเองนะครับแต่ละยี่ห้อก็มีวิธีการของตัวเองที่จะบอกกับผู้ใช้กล้องว่า ไอ เอส เป็นอย่างนี้ โอ เอส เป็นอย่างนี้นะครับแต่ละยี่ห้อเรียกชื่อไม่เหมือนกันแต่ทำหน้าที่คล้ายกันก็คือว่ามีการป้องกันการสั่นไหวเช่นสอง stop สาม stop หรือสี่ stop ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเราถ่ายภาพรถไต่ถัง เราถ่ายภาพเนี่ยแสงน้อยด้วยและยังเป็นกลางคืนมันก็อาจจะสั่นไหวได้ง่ายเขาก็เลยใช้ระบบนี้เป็นตัวช่วยนะครับนะฮะก็จะช่วยทำให้ภาพที่ได้นั้นนิ่งขึ้น หลายๆบริษัทนะครับก็มีการโฆษณาด้วยลักษณะ ที่บอกว่า กล้องของยี่ห้อนั้นๆสามารถป้องกันการสั่นไหวได้ สอง stop ถึงสาม stop แต่ผมอยากจะแนะนำท่านที่เป็นนักถ่ายภาพนะครับว่า ท่านควรจะใช้ ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้น และท่านควรถือกล้องให้นิ่ง ก็จะไม่ต้องกังวลถึงเรื่องการสั่นไหว ถ้าถามว่าอะไรดีกว่ากันพอๆกันครับ เพราะความแตกต่างอันนี้แต่ละยี่ห้อต่างก็บอกถึงความพิเศษของตัวเองแต่ที่พิเศษที่สุดก็คือท่านผู้เป็นเจ้าของกล้องนะครับที่จะเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดคุยกับอาจารย์สุรพงศ์นะครับถึงเรื่องภาพ alternative หรือการถ่ายภาพทางเลือกนั่นเองเราได้เห็นแล้วนะครับวิธีการให้เราเกิดภาพโดยใช้วิธีการของกล้องรูเข็ม หรือกล้องแบบสมัยก่อนนะครับ
ครับผม
เริ่มต้นมายังไงก็สามารถสร้างสรรค์ภาพออกมาได้
อืม
เรียกว่าเป็นภาพทางเลือกของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับได้อีกสไตล์หนึ่งได้อีกแบบหนึ่งแนวหนึ่ง
ครับได้อีกรูปแบบหนึ่งอือฮึ
นะครับ เราถ่ายไปแล้วแหละจากกล้องอันสวยงามของอาจารย์เนี่ยครับถ่ายภาพไปปุ๊บอ่าเมื่อกี้เราปิดชัตเตอร์เรียบร้อยแชะ ได้ภาพมาพอเราดึงฟิล์มออกมา
อือฮึ
ทีนี้การที่เราไปทำภาพออกมานี้ทำยังไงต่อครับอาจารย์
ครับเอ่อในการทำภาพเนี่ยหลังจากที่เราได้ฟิล์มมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปผ่านกระบวนการทางการล้างฟิล์มปกติในห้องมืดนะฮะเสร็จแล้วเราก็อาจจะอัดลงบนกระดาษอัดรูปขาวดำปกติก็ได้หรือ
ครับ ครับ ครับ
เราจะสร้าง วัสดุไวแสงขึ้นมาใหม่เองก็ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งทาง alternative เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเคมีมาผสมกันและทำให้เกิดเป็นวัสดุไวแสงนะฮะโดยปกติแล้ววัสดุไวแสงของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น
อือฮึ
silver nitrate
ครับ
นะฮะแต่ว่าในการทำงานของเราตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็น silver nitrate ก็ได้นะใช้เคมีตัวอื่นนะฮะ
ครับ ครับผม
อย่างกรณีของภาพตัวอย่างนะฮะในนี้ก็คือผมใช้
ครับ
เคมีสองตัวนะครับก็คือ cyanotype นะครับคือใช้ไซยาไนด์นะครับผสมกับพวกแอมโมเนียมซิเตตนะครับผสมกันมันก็จะเป็นสารไวแสงพอเราเคลือบบนกระดาษพวกกระดาษวาดเขียนร้อยปอนด์นะครับพอเราเคลือบเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งในที่มืด
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับแล้วเอาฟิล์มเนี่ยมาประกบ
ครับ
ประกบแล้วก็เอากระจกทับปุ๊บแล้วก็ไปตากแดด
อืม
ตากแดดห้านาทีแล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยเข้ามาในที่ร่มแล้วล้างน้ำน้ำประปาปกติเนี่ยครับ
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับมันก็จะชะเอาไอ้ส่วนที่ไม่ถูกแสงออก
อืม
อันไหนถูกแสงมันก็จะคงที่ไว้เป็นสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับภาพประเภทนี้เราเรียกว่า blue print
บลูปรินท์
นะฮะ blue print หรือภาพพิมพ์เขียวนะฮะ
ครับผม
หรือว่าอย่างอันนี้ก็เป็นอีกเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้สารไวแสงผสมเองเหมือนกันนะครับตอนนี้จะเป็นพวก
ครับ
brown print ก็คือภาพสีน้ำตาล
ครับ
นะฮะอันนี้เป็น alternative ซึ่งซึ่งเราผสมเองสมทำทำเคมีเองแล้วก็ฉาบลงบนวัสดุ
คือหมายความว่าภาพสีที่จะออกมา
อือฮึ
ความแตกต่างนี่อยู่ที่
อยู่ที่ตัวเคมีใช่
สารเคมีที่เราผสมลงไป
ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับอย่างนี้ต้องมีการศึกษา
ก็นิดหน่อยฮะตัวนี้ก็จะมีเคมีว่าจะให้สัดส่วนเท่าไหร่ใช้กี่กรัมนะฮะ
นิดหน่อย ครับ อันนี้ต้องไปหาความรู้เอาตรงนี้ณจุดนี้ถ้าอยากทำภาพแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องผสมเคมีเอง
ครับ ได้ครับ
คือเราก็ใช้กระดาษปริ้นของเขาปกติ
ใช้กระดาษรูปฮะปกติถูกต้องครับ
ปกติได้โดยก็เหมือนอัดรูปทั่วไปปกติทั่วไปเพียงแค่ว่าคือมาจากภาพ
ถูกต้องครับ มาจากภาพ
รูจากกล้องรูเข็มเท่านั้นเอง
อือฮึถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมครับ ครับผม แล้วในภาพในลักษณะอื่นๆ ในสไตล์อื่นๆนี้ครับอาจารย์
อ่าฮะ
ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ยังมีแนวอื่นๆอีกไหมครับที่
ยังมีฮะยังมีอีกหลายแนวทางเพียงแต่ว่า ในบางแนวทางเขาก็จะพัฒนาออกไปอย่างอย่างอย่างเช่นกล้องรูเข็มเนี่ยนะครับพอเราถ่ายภาพเสร็จแล้วเราเอาภาพแต่ละภาพนี้มาต่อ
ครับ อืม
มาต่อกันหรือว่าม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 าต่อเชื่อมเราเรียกว่า
ครับ
photo collage นะฮะ
ครับ
ก็จะต่อเชื่อมทำให้เกิด image ใหม่ๆขึ้นมานะครับหรือว่าจะทำให้เป็นพาโนรามา
อือฮึ ครับ
ถ่ายรอบสามร้อยหกสิบองศา
ทำได้เหมือนกันเหรออาจารย์
ทำได้ครับก็คือใช้กระป๋องกลม
ครับ
แล้วก็ฟิล์มม้วนอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วก็เปิดทีละรู นะฮะมันก็พอเราเอาคลี่ฟิล์มมาปุ๊บมันก็จะเป็นพาโนรามา
โอ้โห
นะครับนะฮะ
อ๋อครับผม โอ้นี่เป็นเทคนิคเลยนะที่
ครับ เป็นเป็นเป็นแนวคิดนะฮะ
คือ คือคือจริงๆก็คือเรียกว่าแทบจะถ่ายภาพได้เกือบทุกประเภทที่กล้องปัจจุบันทำได้
ทุกประเภท ใช่ครับ
พาโนรามามาโครถ่ายได้ไหมจ๊ะ
อืม มาโครก็ได้ฮะ
ได้เหมือนกัน
ได้ครับอืมเป็นภาพดอกไม้ใหญ่ๆทำได้หมดทำได้หมดเลยครับ
เทเล ทำได้หมดเลย เพียงแต่เราต้องรู้หลักการเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอ้โหน่าสนใจมากนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ผมมาถามถึงความนิยม
อืม
นะครับของการถ่ายภาพในลักษณะนี้ คือเริ่มมีคนนิยมแบบนี้กลับไปถ่ายรูปแบบนี้เยอะไหมครับ
มีเยอะครับโดยเฉพาะในในประเทศไทยเองก็เริ่มเริ่มมีหลายคนที่เข้ามาสนใจ
ครับ
นะครับเป็น alternative ก็จะมีกลุ่มที่จะทำงานที่เกี่ยวกับกล้องรูเข็ม
ครับ
มีอยู่ก็กลุ่มหนึ่งก็คือที่ภูเก็ต
ครับ
นะยังทำกันอยู่นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ที่ทางแม่ฮ่องสอน
อืม
นะก็ยังทำกันอยู่ก็ก็คุยกันแลกเปลี่ยนกันนี่
ส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้งานอะไรครับอาจารย์
เออส่วนใหญ่ก็มาถ่ายพวกสถาปัตย์ถ่ายพวกอาคารบ้านเรือนถ่ายพวกชีวิตผู้คนนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก็คืออ่าเป็นการเก็บภาพ
อืม
เหมือนกับได้ย้อนอดีตเอาไว้
อืม เพราะว่าภาพเนี่ยอ่ะเขาเรียกว่าอารมณ์ของภาพมันจะออกมาเป็นลักษณะสไตล์นั้น
อ่าฮะ ใช่
ถ้าเกิดได้ดูตัวอย่างภาพของอาจารย์
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มันจะดูเก่าๆหน่อย
ครับ
ดูขลัง
ครับแล้วก็ดูตรงไปตรงมาเพราะว่าอ่า ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันเป็นแสงโดยเฉพาะแสงเพียวๆนะมันจะตรงไปตรงมาโอกาสที่จะไปดัดแปลงโดยใช้ฟิลเตอร์โดยใช้เลนส์แต่ละชนิดมันก็จะลดลง
อืม
หลายคนก็จะชอบว่ามันเป็นอะไรที่แบบบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ ก็จะ
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเพียงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้หลักการในเรื่องของการสร้าง
ครับ อือฮึ
สร้าง
สร้างตัวกล้อง
ตัวกล้องขึ้นมาใช่ไหมครับอันนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยชมอยู่
อือฮึ
สนใจภาพในลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจารย์เขาอยากจะเริ่มต้นเนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะเริ่มต้นยังไงดีครับ
เอ่ออันที่หนึ่งก็ลองเข้าไปดูในเว็บ
ครับ
นะฮะในเว็บไซต์เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปที่
ครับ
photo รังสิต blogspot com ก็ได้นะครับในนั้นก็จะมีข้อมูลให้
อือฮึ
นะฮะ
คือข้อมูลในจะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาจารย์
จะเป็นเกี่ยวกับเหนือคือวิธีการสร้างกล้องนะวิธีการคำนวณนะครับผมก็คือผมมี
ครับ
Presentation อยู่อาจจะใส่เข้าไปในนั้น
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ก็ไปเรียนรู้ได้นะครับ
ก็คือเราไปเรียนรู้ว่าเออถ้าเกิดเราอยากสร้างภาพหรือว่าสร้างกล้องในลักษณะกล้องรูเข็มแบบนี้จะทำอย่างไร
อ่าฮะ ครับ จะทำอย่างไร
อาจารย์มีบอกหมดเลย
มีบอกครับ
เลือกวัสดุอะไรก็ได้ถูกไหมอาจารย์
ได้ครับกระป๋องกล่องได้หมดฮะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความ
ต้องการ
ระยะโฟกัสของมันเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ต้อง
ครับผม
save แสงได้นะ
ครับ
ต้องทึบแสง ครับ
อืมครับผมก็ก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นเป็นถือเป็นจุดเริ่มต้น
อือฮึ เป็นจุดเริ่มต้นครับ
ที่ให้ไปฝึกฝนได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมอ่า อย่างกรณีอย่างภาพที่ที่ว่าเราใช้สารไวแสงฉาบบนบนกระดาษวัดเขียนร้อยปอนด์พวกนี้อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการหนึ่งในการทำงานที่เราเราสามารถจะ
อือฮึ
ผลิตภาพเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ฟิล์มไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้เพียงแต่ว่าใช้เคมีสองตัว
ครับ ครับ
นะฮะเราเอาใบไม้วางลงไปปุ๊บตากแดดมาแล้วก็ได้ภาพเป็นภาพใบไม้ขึ้นมานะฮะมันก็จะใช้เป็นสื่อการสอนได้
ครับ อ๋อก็เรียกว่า
นะแล้วก็เป็นการสร้างงานทางด้านศิลปะเอาภาพนั้นไปใช้ประกอบตกแต่งทำเป็นโปสการ์ดก็ได้
ก็คือต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีกล้อง
อือฮึ
ไม่มีฟิล์มไม่ได้มีดิจิตอลระบบอะไรเลย
ครับ ครับ
ใช้ระบบนี้ก็ได้
ระบบนี้ก็ได้ครับ
นะครับแหมก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากแล้วก็ได้ภาพผลงานที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอารมณ์หนึ่งแนวทางนะครับที่คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้พัฒนาฝีมือการถ่ายรูปของคุณผู้ชมได้นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรพงษ์เอี่ยมวิชัยฤทธิ์สำหรับการถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับ และนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ